ฮะ ภูเก็ตโอ้โหเฮียมาจากภูเก็ตเลย มารถอะไร ฮะ รถยนต์ขับมาเลยเหรอ
รถทัวร์
รถทัวร์โอ้โหใจรักแล้วมันกลับไงวะเนี่ย เอามือเอาแมสออก นั่งขัดสมาธิ บอกแล้วกูไม่สู้ไงฮะพนมมือ อย่าสู้หลับตา หลับตาอีติปิโสภควะเยาะเมาะรอชอออกมา ออกมามึงอีฮามึงบอกกูแล้วมึงจะไม่สู้กูไงฮะยอมไม่ยอมอีฮากุบารยบารยบารยบารเวสะภุสะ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 โอ้โหโอ้โหไอสัตว์แนวไหนวะเนี่ยเอากุบารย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 มึงบอกไม่สู้กูมึงก็หลุดไปเลยนะกุบารย กุบารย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 อันนี้คือท่ายอมแพ้เงินผีที่ไหนมาวะฮะบอกกูนี่ กุบารยบารยบารยอันนี้คือยอมใช่ไหม
ยอมเจ้าค่ะ
ไม่สู้ใช่ไหม
ไม่สู้เจ้าค่ะ
จะจะไปไหนจะไปเกิดหรือจะไปไหน
ไปเกิดค่ะ
ไปเกิดแน่นะ
ค่ะ
เออเอาเอาบุญบารมีของกูไปแล้วกันนะพนมมือนะรับบุญรับบารมี โอ้โหแน่นอนเว้ยอะรับบุญรับบารมีแล้วกันนะรับบุญนะ รับบุญไว้นะ บารมีที่พระเจ้าได้สร้างมาตั้งแต่ในอดีตและปัจจุบันนะส่งผลให้มึงนะหลุดพ้นจากพันธนาการนะจากพ่อมดหมอผีนะจากพ่อมดหมอผีนะจากพ่อมดหมอผีนะ
อาจารย์มันอยู่ตรงนี้ที่โดนโดนปิดกระถาไว้
นะ จากพ่อมดหมอผีนะ
ค่ะ
จากทานะเอาไปเออไว้จากทาวุธทางนะ
ปิดกระถาไว้ค่ะ
จากพ่อมดหมอผีนะจากพ่อมดหมอผีนะ หลุดไปจากพ่อมดหมอผีนะจากพ่อมดหมอผีพ่อมดหมอผี
อาจารย์ตัดมันเลย ตัดมันตรงนี้เลยค่ะ
อะไรนะ
ปิดพัดลมก่อนปิดพัดลมก่อนแล้ว
มันช็อตยังไงวะ
ปิดแรงไม่มัน ไอ ไอตัวนั้นมันตั้งต่ำแน่เดี๋ยวปิดพัดลมแป๊บนึงไล่ปิดพัดลมไปก่อน เออเราเปิดไปนะ เราสับขึ้นใหม่ได้ปิดพัดลมแล้ว
โอ้โห
โอเคเพราะว่ามันสตาร์ทพัดลมเมื่อกี้ไงมันดึง แล้วไอ้ถ้ามันเป็นอีกก็ตั้งแอมให้มันสูง มันเป็นมันเป็นที่ไฟกระชากเยอะ ใช้ไฟเยอะไง
เอา หลับตาทำจิตเป็นสมาธินะหลับตาทำจิตเป็นสมาธินะหลับตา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 นะหลับตานะ
อันนี้ปิดไปอันนึง
ไปนะมึงไปหลุดไปนะหลุดพ้นจากพันธนาการต่างๆของมึงนะที่มึงอยู่กับมันนะหลุดไปนะหลุดพ้นไปนะหลุดพ้นไปนะ
มันอยู่เต็มตัวเลยค่ะอาจารย์มันอยู่รอบเอวมันอยู่
หลุดพ้นไปเลยนะหลุดพ้น
ขามือมันอยู่ฝ่าเท้ามันอยู่บนหัวค่ะ มันอยู่ที่ตาค่ะมันอยู่ที่ปากค่ะ
กูว่าไอ้เหี้ยแม่งต้องโดนหวดแล้วมั้งไอ้สัตว์อย่างเงี้ย ใช่มึง บริตัวนี้ สักขะทาวุธังเวสะภุสะเอาจับมาสักขะทาวุธัง สะภุสะเวสะภุสะ สักขะทาวุธังหลุดออกไป
ยอมแล้ว
สักขะทาวุธังยอมเฮียอะไรมึงอีกสักขะทาวุธัง
อาจารย์หนูเจ็บ
ไป
อาจารย์หนูเจ็บ
สักขะทาวุธังไปมึงอีฮาหลุดไปเลย
หนูไปไม่ได้มัน
หลุดไป
มันผูกไว้
ก็ผูกไว้กูจะตีให้หลุดนั่นแหละสักขะหรือมึงจะโดนเผาวะอุบาระโยบาระออกมา
ตัดมันออก
หลุดออกมา หลุดออกมาสักขะทาวุธังเวสะภุ
อาจารย์หนูเจ็บ
สะเวสะภุสะไปอุบาระโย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 สักขะทาวุธังสักขะทาวุธังไม่มีเลยที่ที่บอกว่าจะง่ายๆใดๆนะอีชิบหายบอกโอ้ยกูยอมยอมแบบง่ายๆใดๆไอ้สัตว์เรื่องมากตลอดมึงออกไปนะมึงออกดีๆนะมึงกูจะตีให้หลุดเนี่ยกูจะตีให้แตกเนี่ยนะ มึงจำมึงฟังคาถากูนี่นะ
ผูกไว้
มึงฟังกันนะ
โดนผูกไว้เจ้าค่ะ
โอมพระพุยพระพายพระสหายผู้ทรงฤทธิ์และศักดิ์สิทธิ์นะจงพัดพาเอาพยามนของกูนี้นะ
อาจารย์หนูเจ็บ
พัดเอาคำว่าเวสะภุสะนะพัดเอาคำว่าสักขทาวุ
อาจารย์หนูเจ็บ
ธังนะ ให้ไปถูกไอ้หมอผีนะให้มันอ่อนอยู่ดังกบให้มันซบอยู่ดังเขียดให้มันเหยียดอยู่ดังงูนะด้วยเดชะพระมหาของกูนี้นะโอมสมหานะหลุดไปนะอาคมมันเสื่อมลงนะตัดออกไปตัดไปด้วยสักขทาวุธังตัดไปด้วยสักขทาวุธัง
อาจารย์หนูเจ็บ อาจารย์หนูเจ็บ
สะภุสะเวสะวุธ
อาจารย์หนูเจ็บ
อุบาริกบาริยบาริไป
อาจารย์หนูเจ็บ
ไปยังมึงจะไปไหมไปได้ยังไอสัตว์มึงอย่าตอแหลออกไป มึงจะออกไม่ออก ออกแน่นะ กูตีแตกออกมาแล้วมึงจะไม่ ไปไง ไปนะ
หนูเจ็บ
ไปเปล่า
หนูเป็นกุมาร
อ้าวไอ้เหี้ยเอ้ย เป็นเด็ก
หนูอยู่กับแม่
อ้าวเย็ดเป็ด
ผีมันไปแล้วหนูอยู่กับแม่
อ้าวอีหาแล้วมึงให้กูตีตั้งนาน เอานี้เอาขึ้นมาหอกหัก โอ้ยเหี้ย อยู่กับแม่ ไม่ช่วยแม่อะไรอีหา
หนูโดนปิดหมด
หนูเลยนะ
หนูโดนเขาปิดหมด
โอ้ยสัตว์ผีไปแล้วใช่ป่ะแดกน้ำแดงเรา เอาน้ำแดงมาขวดดิ นั่นน้ำแฟนต้าก็ได้นะน้ำแฟนต้าน้ำแฟนต้าน่ะบ้าน่ะเออแดกไปก่อนกูขอก่อนแล้วกันนะมึงนะไอ้เหี้ยเดี๋ยวให้ใหม่ เออเอา เอากินเข้าไปเอานี่เย็นๆนะแดกไปก่อน มึง แดกน้ำโอ้โหเหี้ยกระดกเลยเว้ยเอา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  แม่แม่ไอสัตว์เอ้ยมีเด็กเนี่ยผีเด็กเนี่ยคนบอกว่าเด็กแม่งทำร้ายพวกมึงทำร้ายได้ยังไงวะ น่ารักจริงๆแดกให้หมด เออโอ้โหแม่ไม่ไม่ไม่เคยให้แดกแล้วมั้งกูดูทรงแล้วเนี่ยฮะ กู เออเอากินเข้าไปแม่ ให้กูตีฟรีไอ้สัตว์ อืม ไออร่อยไหม กินให้หมดเลย โอ้ยฝ่ายจะยาก เออ แหมมีเด็กอยู่ไอ้ฮะ อะไรพาแม่มันกลับภูเก็ตรู้ป่ะ ดูแลแม่ให้แม่โดนคุณไสยเข้าใจไหมฮะ คราวนี้ผีไปแล้วนะ รู้ไหมไอ้หอกหัก เออ ไปโล่งแล้วมึง เอาเปิดตาให้มึงเอาไปจะได้ตาสว่างไงจะได้เห็นหวยให้แม่มึงดีไหม
ขอฤทธิ์ด้วยเจ้าค่ะ
ขอเลยนะ
ขอฤทธิ์ด้วยเจ้า
โอ้จะขอเล็กกูอีกไอสัตว์เอ้ยเอาเอาส้นตีนกูไปก่อน เออเอา
ลูกอยากเก่งอ่ะพ่อ
โอ้ยเหี้ยเอ้ยมึงก็เก่งแล้วที่มึงเก่งนะมึงไอ้ห่าเอา เอาไป
ลูกอยากเก่งเจ้าค่ะ
กอดตีนกูเยอะอธิษฐานตีนกูเนี่ยแหละเออ เออ
คอยลูกรีบช่วยร่างแม่ได้เจ้าค่ะ
เออเอาไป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 เอาไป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 ช่วยแม่มึงนะเออเอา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 ไปช่วยไปนะเอาไปนะเอาไปช่วยแม่มึงนะเอาไปนะเออไปไป
ลูกจะเอาเงินมาถวาย แล้วลูกจะเอาเงินมาถวายอาจารย์
อ๋อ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 ถอยไปถอยไปถอยไปไอเด็กน้อยถอยไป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  โอ้ยหากู ไปกับภูเก็ตนี่ฮะเอาเด็กไปด้วย เออเอาไปไปนะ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 เชิญเชิญ มาคิวต่อไปไหม